วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick
เป็นนางร้ายสุดแซ่บที่ปัจจุบันนะ สละลุคสาวแซ่บ
นี่
เปลี่ยนมาเป็นคุณแม่ที่แสนดี
น้องโมนาแล้วก็พี่ปอยปวีณาค่ะ
สวัสดีครับ
ความว้าวไม่ได้คิดว่าอยู่เมืองไทยอ่ะ ได้บรรยากาศของมัลดีฟเลย
ดูมามี
อะไรที่ให้ไอเดียที่มาทำที่นี่ครับ
ผู้หญิงทุกคนนะคะก็อยากที่จะแบบไปถ่ายรูปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปมาเรารู้สึกว่าเออมันยังไม่สวยถูกใจเรา เราเลยก็เลยแบบว่ามาดีไซน์ด้วยจินตนาการต่างๆของผู้หญิงอะค่ะว่าตรงไหนมันจะถ่ายรูปแล้วมันจะโพสสวยอะไรสวย
ลมเย็นมาก
ใครจะเป็นผู้กล้าคนแรก
แม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองต้องคิดแบบไหน
จริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริง
แม่ยุคใหม่ไม่ต้องฝากลูกไว้กับใครเลี้ยงเองเก๋กว่าเยอะ
ไม่จริง
เรารู้สึกว่าอยากให้เขาไปกับเราทุกที่
แล้วเวลาคุณแม่ไปไหนหนูอยากไปด้วยไหมคะ
อยากไป
คุณแม่เป็นคนบ้าอำนาจชอบบังคับหนูทุกเรื่อง
จริงทุก เรื่อง
ไม้เด็ดดับความหัวร้อนของแม่ก็คือลูกสาวคนนี้
เวลาเราโกรธมันเป็นยังไงนะลูกคะ มีตัวอะไรอยู่ในตัวเราคะ
ตัวโมโห
ตัวโมโห
ตัวโมโหจะอยู่ที่ใครมากที่สุดลูกพ่อกับแม่เนี่ย
มามี
อ๋อ
มีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันไหมครับ
มามีอยากจะบอกว่ามามีรักโมนานะคะ รักมามีไหมคะ
รักค่ะ
รักแค่ไหนคะ
รักนอกอวกาศค่ะ
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห ไปนอกอวกาศนู่นเลยนะฮะ วันเดียวเที่ยวได้ Trip and Trick